สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาจะมาสรุป สิบสอง เซียนดัง ให้เป็นแนวทางวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ สิบสอง เซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สิบสอง เซียนเนี่ยเข้าไปกันหลายเซียนมากเด้อพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นของไผแน่ จะเข้าจะปังตองวดอีกบ่เนาะค่ะเนาะจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆกันเลยค่ะว่าจะเข้าจะปังไหมจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของลุงส่งเนาะพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนาเมื่อวานลง ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อของลุงส่งสายเดี่ยวไปแล้วเนาะ เพราะว่าของลุงส่งเพิ่นให้มาสองชุดเนาะงวดที่ผ่านมาวันที่สิบสอง วันที่สิบสองให้ตัวนี้มาเนาะค่ะ แต่วันที่สิบรัฐบาลเราไม่ออกเพิ่นให้ชุดนี้มาแตกบนล่างเด้อค่ะ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปไปเนาะถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งแล้วก็ดีใจนำเนาะจะได้เห็นทุกช็อต แล้วบางท่านบางคนยังเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าของลุงทรงแตกบนล่างเด้ว่าซั่นแสดงว่าเพิ่นได้อยู่เนาะแสดงว่าเพิ่นได้เบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นสิได้บ่ทอนล่ะเพราะว่าเพิ่นก็อาจลังเลเนาะเพราะว่าลุงทรงเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลข เพิ่นเปลี่ยนตัวเลขอันที่จริงสิมาออกวันที่สิบสองได้นี่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าวันที่สิบเพิ่นบอกมาดามก็เก็บหลักฐานไว้หมดอยู่ วันที่สิบสองเปลี่ยนตัวเลข ก็เลยบ่เข้าเนาะเข้าแต่ตัวรูด มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เห็นคลิปของลุงทรงสายเดียวไปแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิม สิบสองหรือสิบสามเซียนบ่มาดามนับอยู่ มื้อนี้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเจตารอเด้อเพราะว่าของเพิ่นเข้าได้งวดที่ผ่านมามาดามบ่ได้มาเนาะ อ่ะลุงส่งให้มาวันนี้รวดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับห้าสองตัวหกหาง สองตัวก็จะมีแปดสอง แปดสี่ แปดหกศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า แล้วก็ห้าสี่สามตัวสามหางจะมี สี่ศูนย์ห้าแปดห้าสี่ สามแปดหกสองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่แปดสองศูนย์ห้า แปดหก ห้าสี่สามตัวเน้นหมดทุกหางเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของ อสุพรรณของอสุพรรณก็ลงให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของอสุพรรณก็ลงคลิปให้แล้วเพราะว่าของเพิ่นเข้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับเจ็ดสองตัว หกหางสองตัวก็จะมี ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หกสอง แปดสองเก้าสองเบิ้ลสองสอง สามตัว เบิ้ลสองสองเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะสามตัวสองหางสองห้าเจ็ดสอง สองห้าเจ็ด เจ็ดแปดสอง สี่ตัวหนึ่งหางห้าเจ็ด แปดสองเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางเพราะเน้นให้แค่สองหางเด้อพ่อพี่น้องเข้าไปเฉย เน้นไปที่ห้าเจ็ดแล้วก็แปดสองสามตัวเน้นหมดเลย สี่ตัวก็เน้นเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครลงคลิปให้แล้ว ถ้าผู้ใดอยากเห็นประวัติหรือ อันมาดามสัมมนาตัวเลขของเพิ่นก็เข้าไปติดตามได้เนาะค่ะเนาะจะได้ชัดเจนเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้มาสรุปหลายเซียนเราต้องรีบหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของแมวน้อยนำโชคก็เข้าไปเต็มๆเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่ตัวกันสี่สองสองสี่นะคะของแมวน้อยนำโชคมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ลงคลิปให้แล้วคือกันพ่อแม่พี่น้อง ลงคลิปไปแล้วประชันกันกับ กับของแม่ มารวยเนาะ เมื่อวานนี้แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับสองสองตัวสี่หาง สามแปดสามสี่สองหนึ่ง สองแปด ตัวกันจะเป็นสามสองหนึ่งแปดสามตัวสามหางเก้าสามแปด เก้าสามสี่สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ สองหนึ่งสองแปดแล้วก็สามสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชควันนี้เนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียน ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของปู่โคราชก็ลงคลิปให้แล้วเหมือนกันเนาะ ของปู่โคราชเข้าตัวเน้นตัวจอเข้าไปเต็มเต็มสี่สองตรงๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับหนึ่งสองตัว เก้าหาง สองตัวเก้าหางก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สาม สองตัวเน้นสามหางเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์เด้อค่ะตัวเน้นตัวจอเนาะ อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของปู่โคราช เอฟ ซี ก็เฮงว่าอยู่มาดามนี่ลืมเนาะว่าซั่น บัดของบางท่านบางคนเจ้าคือบ่ลืมพะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวเลขหลายปานนี้บ่ลืมสิว่าไปไสเนาะเจ้าว่าบ่ <laughs> มื้อนึงบ่แม่นน้อยๆตัวเด้นี่พ่อแม่พี่น้องอ่านอยู่นี่จน กินน้ำสองเที่ยก็ยังบ่ค่อยบ่ยังบ่ซั่นเซาคอแห้งเด้นี่ เจ็ดเซียนดังแน่แล้วก็แปดเก้าเซียนสิบสองเซียนแล้วก็ลาวพัฒนาท่าน้อย แล้วก็ลาวสามัคคีอีกปาติโทแตงโมแตงสร้างคันผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย เพราะว่านั่งอ่านซุมื้ออยู่แต่ว่าก็ยังหลงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ลืมของเพิ่นคือเก่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าลืมว่าซั่น ที่ของคนอื่นทำไมไม่ลืมพะนะ มาสร้างว่า มาเว้าเป็นตะเล็ดตวนมาดามแถบ่อยากลืมจักเม็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหักลืมมันบ่เห็นบ่แม่นบ่บ่แม่นลืม <laughs> เช็คเช็คแต่ละมื้อบ่แม่นน้อยๆคนเนาะเลขออกแล้วก็ต้องมาเช็คด้วยว่าของไผเข้าของไผเข้าตัวรูดตัวจอตัวเน้นตัวหยังแม่พ่อแม่พี่น้องนั่งเขียนนั่งอ่านอยู่บ่ได้สร้างหยังเลยล่ะไปแต่ละมื้ออ้าว เว้าให้ฟังเด้อนี่บ่ได้จม ของแอดแม่มารวย เข้าไปที่ แปดเก้า ลงคลิปให้แล้ว มื้อนี้เฮามาติดตามชมถ้าผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งเนาะของแม่มารวยให้มา รูดสี่กับห้าสองตัวสิบหาง สองตัวสิบหางจะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า สี่แปด สี่หก ห้าสามห้าเก้าห้าแปดห้าหนึ่งห้าหก สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าหกอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของแอดแม่มารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของบ่อผ้าโชคนี่ล่ะมาดามลืมของเพิ่นนี่ล่ะ เอฟ ซี เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า บัดเที่ยของผู้อื่นเจ้าคือบ่ลืมพะนะ <laughs> เว้าแล้วบ่อยากลืมจักเที่ยพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดได้เนาะคนเฮาเนาะ บ่แม่นเคียงจักรเคียงยนต์เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องคนเด้อนี่คนค่ะคนบ่อยากลืมจักเม็ดต่อไปแฮ่งสิหลงหน้าลืมหลังแล้วพ่อแม่พี่น้องใกล้สิได้กินเงินราชการล่ะโอ้เงินเดือนมันรัฐแล้วแฮ่งสิหลงหน้าหลงหลังแล้วบาดนี้กายวันเกิดมาแล้วเด้เลขสวยพร้อมเด้วันเกิดก็ได้อันผู้ใดอยากได้คอมเมนต์มาหลังไมค์ <laughs> อยากได้อยากได้เลขวันเกิดเพื่อจะเอาไว้เป็นแนวทางบ่แน่เด้อมื้อนี้เนาะเอาบอพาโชคให้มาเนาะบอพาโชคของเพิ่นเขาเก้าล่างสองบนเด้อค่ะเด้อตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะเฉียดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้มื้อไม่ไปใหม่บอพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หางสามสี่สามห้าสามหนึ่งสามเก้าตัวกันจะเป็นสามศูนย์สี่ห้าสามตัวสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามสี่แล้วก็สามห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะจับตามองเด้อของบอพาโชคของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะเด้อขอให้หายไวๆนะบอพาโชคเพิ่นบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนั่นบ่แม่นป่วยแนวอื่นดอกลดลงว่าซั่น <laughs> ลดลดลงว่าซั่นว่าก็บ่แม่นลงแฮงดอกลดอันนั้นซื่อๆดอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าก็เลยเป็นงวยงงแหน่แหน่จักหน่อยว่าซั่นเป็นงงงงวยงวยแหน่เพิ่นว่าเนาะอ่ะขอให้หายเร็วๆขอให้หายเร็วๆอปอยเป็ดของอปอยเป็ดเข้าไปที่สี่เนาะค่ะเนาะเข้าไปที่สี่จับคู่ให้ไม่ถูกสองตัวมาตัวเมื่อนี้เบิ่งดูให้มาดาราค่าค่าบอยมักบูให้มาสามเม็ดเดียวรูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองตัวสามหางเจ็ดสามศูนย์สามแล้วก็สามหนึ่งแคปหน้าจอเน้นทุกหางเน้นทุกหางอ่านรอบเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนด้านบ่ <laughs> บูคักเนาะบูคักบูคักสามตัวโอ้สองตัวสามหางเขียนเขียนรูดสามเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องอ่ะจัดไปแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุญขอบคุณปอปอยเป็ดที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดของปู่ศูนย์เจ็ดถือว่ายังบ่หลุดเน้นแปดมาแปดมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่ศูนย์เจ็ดจับตามอง ปูศูนย์เจ็ดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับห้าสองตัวเก้าหาง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหก สองตัวเน้นสามหางเน้นที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ของปูนี่ละเอียดค่ะถึงจะหลายตัวแต่ก็เรียงสวยมาก ทุกครั้งเลย เป็น นักคำนวณสุดยอดแล้วเน้นให้สามหาง ทุกครั้ง เพราะว่าของปูเป็น ที่ว่าที่ว่างใดล่ะ นักคำนวณตัวยงจับตามอง จับตามองมือนี้ว่า สี่กับห้าจะมาให้เห็นไหม อ่ะขอบบุญขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเพราะว่าเพิ่นให้มานี่ เป็นนักคำนวณที่เลี่ยงถูกต้องมากพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้จับตัวนั้นใส่ตัวนี้เอ่อ ไป ก็บ่ว่าไปทั่วดอกแต่ว่าที่ว่าเข้าใจเลยเนาะ ง่ายๆได้ใจความ ของอ ของเซียนชนะเนาะของเซียนชนะเพิ่นนั่นตัวเด่นเพิ่นสามตัวพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าไปที่แปดเนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก ให้แปดแปดออกแปดเก้าเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนชนะให้มาเลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะมีหกมีสุมีมีหกมีหนึ่งมีสองสามตัวสองตัวหกหาง สองตัวหกหางก็จะมีหนึ่งหกสองหกสามหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเบิ้ลจะเป็นหกหกสองสอง สองตัวเน้นสองหางค่ะมื้อนี้ปาดคือเน้นข่อยเน้นหน่อยเน้นแข็งแท้เซียนชนะเนาะ เน้นไปที่สองหกแล้วก็สามหกเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนชนะเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนชนะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเซียนซุ่มของเซียนซุ่มบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแต่ของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะตัววิ่งตัวรูดเพิ่งจะหลุดไปเนาะค่ะเนาะของเซียนซุ่มแล้วก็จับคู่แม่นมากเด้ พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเข่าบนล่างบนล่างพุ่นเด้ตัววิ่งตัวรูดแต่งวดที่ผ่านมาหลุดมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เซียนซุ่มให้มาวันนี้เพิ่นให้แค่สี่หางเด้อค่ะ เอ้าคือเป็นจังซั่นละบาดนี้ เซียนซุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสามสองตัว สี่หางสองตัวก็จะมี สองห้าสองหกสามห้าสามหกเบิ้ลตัวกันตัวกันเนาะค่ะเนาะสามเก้าแล้วก็สองสองสามตัวสี่หาง สองสามห้าสองสามหกสองสามเก้าสองสองสามเด้อค่ะสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สามหางเน้นไปที่สองหกสามห้าสามหกสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองสามห้าสองสามหกเด้อค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนสุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของหลวงพี่แขกของหลวงพี่แขกจับคู่ให้บ่ถูกเนาะ แต่เลขวินเพิ่นมาได้เพิ่นบ่วินกันเนาะเพิ่นไปวินนั่นหนึ่ง หนึ่งสี่แต่ว่า สี่สองเพิ่นบ่เอาแต่เลขวินมานะคะมื้อนี้จับตามองว่าของหลวงพี่แขกจะเป็นจังใดจะเข้าจะปังบ่เนาะ หลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับหนึ่ง สองตัวเลขวินเพิ่นค่ะเลขวินเลขวินจะเป็นแปดเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นหกนะคะ สองตัวสามหาง ให้มากหน่อยมากแขนคักมือนี้เนาะ ของหลวงพี่แขกผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง สองตัวสามหางจะมีแปดศูนย์แปดสามหนึ่ง หก เอาเลขวินคือบ่มีสามหรอก หลวงพ่อหลวงพี่ สองตัวสามหางพ่อแม่พี่น้องแปดศูนย์แปดสามหนึ่งหก สามตัวสองหางศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่ง หก สองตัวเน้นสองหาง เน้นที่ แปดศูนย์หนึ่งหกเอาสามตัวเน้นหางเดียวศูนย์หนึ่งหกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆให้น้อยๆแข็งๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาบัดนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเจตาพารวยมาแล้วพ่อแม่พี่น้องงวดวังหันมาดามลืมทักเพิ่นไปเพิ่นบ่เอ้ยบ่ได้ให้มา เพิ่นเลยบ่ได้ให้มาของเพิ่นเข้าได้งวดวังหันเพิ่นเข้าสี่สองว่าซั่น มื้อนี้เลยขอมาแล้วอะแคปหน้าจอถ้าผู้ใดสิตามของ เจตาพารวยเจตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับ สามสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสามห้าสามหนึ่ง สามหก สามศูนย์ เบิ้ลจะเป็นห้าห้าสามสามสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์ ห้าห้าสาม สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามห้าสามศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียวห้าห้าสามด้วยค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เจตาพารวยกราบขอบคุณขอบคุณ เจตาพารวยเนาะแล้วก็เซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ